สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาดูเครื่องเล่น กุกะ robot หรือว่าหุ่นยนต์กุกะที่เลโก้แลนด์เยอรมนีนะคะ เดี๋ยวรอดูค่ะ เดี๋ยวสักครู่ก็จะเริ่มแล้วนะคะ เริ่มแล้วค่ะ บางคนก็กลับหัว ก็แล้วแต่ว่าใครจะเลือกโปรแกรมไหนจะมีหนึ่งถึงห้านะคะ ก็ไล่ระดับความสนุกหรือว่าความหวาดเสียวไปจบแล้วสำหรับรอบนี้ เป็นไงบ้างคะ สนุกหรือเปล่าเอ่ย ถ้าสนุกก็อย่าลืมติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ